โอ้อีหลาจนชื่อได้เนาะหาจังไดก็
หายไหนอีแม่เฮ็ดให้
ค่ะ โอ้อีหลายังจำได้เลยดินี่เนาะ
ผีนะห้าน่ะ ไม่ใช่ฝันใช่ไหมลูกอันนี้เรื่องจริง
บ่ของเสียแล้วนะ
จำติดตาเลย
แสดงว่าจำติดตาเลย
โอ้ยจนแย่งวกหลังเนาะ
อืม
แม่เลยว่าจะซักเพราะว่าเจ้าของ
ดีเจ
จ้าสวัสดีจ้า
ตุ่มจ้าสวัสดีจ้า
จ้า
วันนี้
ไปไหมอีหลาไปนั่งน้ำแม่แล้วลูก
จ้ามาแม่มาเห็นแล้ว เอฟ ซี นี่
เดี๋ยวเอฟ
วันนี้จะ
ซี กินหอดแล้ว
มาดู
เรื่อง
แล้ว
ไม้เผาถ่านบอก
เอฟซี กินฮอดแล้วนี่ตัดไม้เผาถ่าน
อืม
ของอ้ายของซัว
อันเจตุ่มเคยรู้จักประวัติอยู่นี่บ่
แบบว่าเรื่อง
รู้จักปูบ่
ฮะ
ประวัติปูอยู่นี่รู้จักบ่หมอง
ฮู้อยู่ค่ะฮู้อยู่
โอ้ เป็นจังไหนแน่ค่ะเว้าฟังแน่
กับ พี่น้องกันนี่ละพี่น้องผู้ขานี่ละ
บ่ เออแล้วว่าอยู่
อืมพี่น้องเป็นป้าเป็นลุง
อัน เขาว่าเห็นงูใหญ่เลื่อยเขานี่อีหลีบ่
อืม
แม่นแม่นแม่น
ผู้ใดเห็น
จ้างพูดแล้ว
ปาด
พ่อกันดูดิเลยย่ำดึกๆมาก็ได้
เอ้าเจ๊ตุ่มก็เห็นคือกัน
เห็น
เจ้าเที่ยวทางนี้ประจำ
เที่ยวอยู่นี่ประจำนั่นแหละ
โอ้ยผีบ่หลอกว่ะ
เติบอยู่แล้ว
<laughs> เคยเห็นบ่เคยเห็นบ่ถามอีหลีเคยเห็นผีหลอกบ่
เห็นอยู่หมองโค้งเห็นอยู่หมองโค้งหั่นล่ะหั่นหมองป้ายโค้งอยู่มันหมองโค้งเขาบ้านย่างมันทางบ้านค่ำ
โอ้ใกล้ๆนี่ จ้าเพิ่นว่าจังใด
ห่วย ผู้หญิงผู้หญิงผู้หญิง
เห็นเป็นจังใด
ยายดวนเราก็เห็นนี่ล่ะ
โอ้ไม่ยิ่งผ่านเลยบ่
จ้าผู้หญิงผ่าน
ผ่านหน้ารถมอไซค์เลย
แม่น
เจ้าบ่ย้านเนาะ
ตั้งแต่บอกทางลงอ่ะนะนี่ได้ปลาเก่าเด้อไปกับน้องเห็นเครื่องโตเพื่อนท่วงกันอยู่สามคนเนาะ
อืมเห็นเครื่องโต เห็นผีน่ะ
แม่น แม่นอยู่สายใหญ่บ้านม่วงหั่นสิมาแต่ปลาเก่าเห็นดีดีเลยน้องนั่ง
จ้า เอานอกจากเห็นผีเพิ่นว่าเพิ่นฝันดีดีได้อยากบอกได้มื้อนี่
ฝันว่าเห็น ผู้เฒ่า อยากกินข้าวว่าซั่น
จ้า
ผู้ศีลอยากกินข้าว นั่งหันหลังหันใส่ส่ง ขายาวสีดำผ้าขาวม้าพาดบ่านั่งหันหลังให้ว่าซั่น เอาเจ้าคือว่ากินข้าวละพ่อว่าซั่น
อืม
กินที่ไหนบ่หาผ้าขาวผ้าน้ำมาให้แม่นางว่าซั่นนะ
อืม
อืม ฝันนั่นแหละบัดนี้ยังมื้อเช้ามามาฝันอีกเอา สองเที่ยเอ้าเห็นว่าเพิ่นอยากข้าวอยากน้ำบ่ว่าซั่นนะ
อ
ก็เลยมาเกี่ยความฝันให้เสียให้อ้ายฟัง
ืม
เว้ากันอยู่หมู่บ้านเนี่ย
จ้า อายุเราเท่าใดเจ๊
เท่าใดพี่ อีแม่ว่าเนี่ยล่ะ ตุสีแม่
อายุเราเท่าใด
ถ้าฝันเห็นแก แกมันเลขมันจะออกเก้าสองศูนย์
อีแม่ว่าเนี่ยว่าหมู่บ้านเฮาเว้ากัน
เก้าสองศูนย์
อืมเก้าสองศูนย์แต่ข่อย
อ่า
ถ้า
มาเก้า
ย้ายปะ
ฝันเห็น
สองเก้าสี่
อืม
อืม
เจ้าตีเป็นเท่าใด
นี่ตีเลขบ่เป็น
ฝันแต่ว่าผู้เฒ่าผู้นั่นนะเสียไปแล้วบ่
อืม แม่นเสียแล้ว
เสียไปแล้วเนาะค่ะพี่น้อง
เสียแล้วจ้าเสียแล้ว
สิเก้าศูนย์กับว่าจากผู้เฒ่า
ก็ศูนย์แม่น
แต่ เก้าศูนย์ผู้เฒ่า
ลบคนตายลงในเด้อล่ะอันคนคนยังนี่เขาเอิ้นเก้าศูนย์แต่ว่าคนตายนี่
อืม
โตใดบ่เนาะบ่ฮู้เด้
บ่ไม่
แม่นถ้าคนยังเขาเอิ้นเก้าศูนย์
เจ้ามักตัวใดเอา
คนตาย เก้าสองกับเก้าสี่
เก้าสองเก้าสี่อืมเอาแยกออกเป็นตัวมาเก้าสองเก้าสี่
อืมเก้าสองเก้าสี่ อืมเก้าสองเก้าสี่
อีหลาไปนั่งจักบาทไปดูไปลิตาไปไปเร็วเร็วบอกเลขแม่สโบเร็ว
อืม เอาแม่เอฟซีเพิ่นนั่น เอฟซีเพิ่นติดตามอยู่นี่
น้องลิตาบอกบ่
ติดตามอ่ะ
บอกเลขบ่งวดเลย
มาบอกมามีไหม
อืมออกตัวใดลูก
มาแม่ บอกมามีแล้วเหรอ น่ะที่ฝันเห็น มาแม่
ไปนั่งทางไม่ถูกนะ
อะพี่อะพี่
เอาตัวหนึ่งบอกตัวหนึ่งไม่ได้บอกตัวเดียวเอาเร็วโอ้ย
มามึงมึงขึ้นก็บอกอีหยังวะแกบอกอีหยังวะ
เออ เมื่อคืนบอกอีหยังเรื่อยๆ
บอกบอกอีหยังวะอยู่
ไป
เออ
บ่แม่
ที่หนู
เออเดือนนะ
ไปไปเด้อกีฬาเด้อ
ตื่นฝันเห็นนั่นผู้ใหญ่ผู้เฒ่าผู้ใหญ่ผู้หญิงผู้ชายแม่พี่
เออ
อืม
อืม
อยู่บ้านเมื่อคืนแล้วแกแต่เช้า
เออเว้าให้ฟังแน่อันตาตุยบ่
ใหญ่ ใหญ่เออ แต่ตุ้ยน่ะ
ฝันว่า
นางพับเพียบว่าซั่น
ผู้เฒ่าบ่
จ้าผู้หญิงผู้ชาย นั่งอยู่พับเพียบอยู่ ไอ้นี่แหละแกว่านะ
อืม
เราฝันแม่นเด้
สอนความฝันฟัง ลุกขึ้นมากินกาแฟกันมื้อเช้าหนาวหลาย
ผู้เฒ่าผู้ยิ่งนั่งพับเพียบ
เออผู้หญิงผู้ชายตัวบุกใหญ่
ผีบ่
แต่ว่าเอี้ยเป็นว่ามันปอบมันแล้ว
วาย อุ้ยปอบ
โอ้เคยฝันเห็นอยู่วัดบ้านเฮาคือกัน
อ
ปอบแต่ฝันเห็นแม่ใหญ่
ื ม
บุกใหญ่เลยล่ะ
ปอบ
ปอบนี่ว่าหุ่นแม่นบ่
ผีปอบ
ผีปอบ
ที่ปอบตัวหั่น
มันยังมีอีกเหรอเดี๋ยวนี้
บ้านเฮาก็เห็นฝันเห็นนั่นล่ะตอนท้องอาจารย์
โอ้เราอยู่ใกล้ปราสาทเด้เราหูจักเด้
อืม
อืมป่านหนังเลยทีนี้
บัดนี้ตีเป็นตัวใดตาตุ้ยเราตีเป็นตัวใดฝันเห็นปอบมียิ่งผู้ชาย
เราบอกอยู่เมื่อคืนน่ะบ่ได้จำแม่จ้ะเราบอกอยู่บอกอยู่
ผู้หญิงผู้ชาย
ฝันว่าผู้หญิงผู้หญิงผู้ชายนั่งจังซี่ป้าเพียแม่ตุ้มว่าซั่นเกี่ยวความไว้ก็ฟังแต่เช้ากินกาแฟนั่นแหม่
อืม
อืม
ท่านเฝ้ารถตะพัวอยู่หั่นน่ะ
สิพ่อหาซีบ่เจ๊ ผู้หญิงผู้ชาย
จังซั่นตัว
เจ้าว่าบ่
แม่น
เนาะหาซีเนาะ
มักอยู่หาสี่หาสี่สี่หาอ้าย
อื
เพิ่มหาซีนำเนี่ย
เด้อ
ม
ว่าเกี่ยถามแล้วแล้วนี่
อืม คือแม่ตุ่มนี่ แม่ตุ่มนี่สิตีความฝัน ของพ่อตุ้ยฝันเห็นปอบนี่
ฝันเห็นปอบ
ผู้หญิงผู้ชายนั่งเฮี้ยงกันนี่เป็นหาซีคือกันบ่
หาสี่คือกัน
หาซี
หาสี่หาสี่ผู้หญิงสองหาสี่ผู้หญิงชายหาสี่
ปอบหลายแม่นบ่ค่ะ
เพิ่นว่าเพิ่นฝันเห็นจังซั่นล่ะว่าซั่นนะ
โอ
โอ้
อันนี้ความ
้
ถ้าไปอัดเออเออถ้าถามเราเบิ่งเด้ออีก
เชื่อส่วนบุคคลเนาะค่ะเนาะ อืมเอาให้ อืม
แล้วว่าเจอแต่เหตุการณ์เจอแต่ผี
อืม
ที่ว่าไปเจอผีเปรตตรงไหนที่ไปเฝ้ารถเนี่ยครับ
โอ้นี่วัดป่าบ้านย่างนี่
บ่
เออปูขับผ้าขาวเลย
เป็นแบบไหน เป็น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 แบบไหนเจ๊
ว่ามื้อนั้นไปนอนเฝ้ารถให้ผู้เฒ่า
เออ
เออ
นั่งตะเกียบว่าสมัยตะกินแล้วเนาะ
อืม
อืม
เอาไปตัวอยู่ท้ายรถท้ายรถ หกล้อเขาดิ
เออ
วันนี้นั่งกินแล้วไอ้ตุ้ย
อืม
ล่มก็บ่มีเอา มันอีหยังคือต้นไอ้นี่ล่ะนี่ที่แรก
เป็นแนวทางเด้อค่ะพี่น้อง้
โอ
ตามันไล่
แม่ตุ้ม มีเซนส์สัมผัส
ตาไล่บ่ไอ้ตุ้ยก็สีเบิ่งอยู่ แม่มึงว่าซั่น ว่าแม่นว่าแม่นว่าซั่น เดี๋ยวบ่ เอ้า โอ้เอาแล้วคู่สิ
อืม
เพอว่าโอ้ยสูงกว่าต้นอันนี้ซ้ำนี่
อันนี้อันนี้ฝันหรือว่าเรื่องจริง
ว้ายของเสียเลยเรา
ว้า
เพราะว่ามันตัวโตคุ้มโปงมันฟ้าหมอวีเนาะ
สูงทำไดก็
สูงกว่าต้นอันนี้พุ่นน่ะ
โอ
ขนาด
บ่แม่นเปรต้บ่
ขนาดเออก็เปลี่ยนละเขานอนอยู่ท้ายรถอันหกล้อบักลิงคันขาวๆของสุพรรณ
เออฝันโอ้
อ
ไม่ได้ฟัน
คือคือ
มมาขนลุก
แล้วเห็น
คือไม่ได้ฝัน
แท้
เต็มๆ
โอ้ยผี
เห็นผี
โอ้ยผีเปรต
เห็นเปียด
ข่อยกะแล่นฮะเปรตเปรต
เห็น เห็นแล้วเนาะเห็นทั้งสองกับพี่ตุ้ยเห็นแล้ว
เห็นเปรต
พระตุ้ยตุ้ยเห็นแล้ว
โอ้ยสะเว้าเป็นตาย้านแท้น้อ
อืม
จนไอ้ตัวว่าที่แรกว่าแม่นต้นไม้น้องต้นไม้ที่น่ะมันไม่มีลมจ้า บินมื้อนั้นก็วันพระ ดับสิบห้าค่ำ
อืม
อืม
ไม่
ก็มันจะเว้าให้แม่พวกแม่ฟังอยู่นี่โอ้
โอ้แสดงว่าไปเฝ้ารถที่เจอเหตุการณ์แบบนี้ตลอด
เห็นนี่แหละเห็นเต็มๆเลย
เอายกเลขให้เบิ่งน้ำแน่บาทเนี่ย
โอ้
มันเต็มๆเลย
อืมยกหันมาจังสิ
ตามรวดนี่บ่ได้ตัวบ่ได้หยังนี่เห็นเต็มๆทั้งสององค์
โอ้ยเห็นหอดเป็ด มีเส้นคักเนาะ
มักเห็นแต่แนวจังซี่ละ
อืม
อยู่นั่นหน้าวัดหมองโน้นก็เห็นนี่ถามน้องตาว่าตา
ตาก็เห็น
ฮ่าใจเฮามันบ่เฮามาแต่บ้านนึงอย่างมื้อนั้น
โอ
เออ
โนนไหน้
มองหั่นน่ะมองผู้มองนั่นนั่นก่อไฟลม
เฮ็ดจังไดก็ตาห้าจังไดห้าจังสิบ่
โอ
ฮ่าได้ยิน
้
อีหลาเฮ็ดให้เบิ่งแหน่
แต่เสียงฮ่าอย่างเงี้ยจนตื่นเนาะจนน้องตางวกขึ้นเนาะ
ห่าจั่งซี้แล้ว แล้วแบบว่าอั่น
ไหนไหน
มันแบบว่าอั่น
งวกขึ้นเลยแล้ว
อั่นกำลังขี่
อ่ะเดี๋ยวเราฟังกีตาร์
คนทิ้งลุกเลย
มอเตอร์ไซค์มาบ่มันห่าใส่แล้วก็
อืม
แล้วก็จับหลังจั่งซี้นำ
มันห้าแบบไหนลูกมันห้าแบบไหน
ตาว่าอยู่นี่แม่จะท่วงจะท่วงแม่ว่าจังซี่
เอาเฮ็ดให้เบิ่งอีกแม่ห้าแบบใดอีหล่า
ห่า
ส่วน
แม่หยังห้า
ผีเห็นล่ะ
ผี ผี ผีปอบ
อีดีเห็นแล้วขี่มา
โอ้ย
จะปีปอบปีหยังเขาบ่ฮู้
แม่ก็เห็นอีหลาก็เห็น
บ่เห็นแต่ได้ยินเสียงแม่สองเที่ยฮ่าฮ่าแม่
เห็นอยู่ เห็นบ่
โอ
โอ้ยฮ่าจนจน้ น้องตาจึงง่วงอีแม่เพิ่น
ว้าย
กระเดิด
อันไปแม่กับลูกนี่ไปเห็นผีหั่นน่ะ
อยู่รถ ไปแม่ก็ลูกกันแล้วมาน้ำขึ้นเนาะ
อืม
โอ้ยอีหลาจนชื่อได้เนาะหาจังไดก็
หายไหนอีแม่เห็นเลย
ห่า
โอ้อี
ผีนะห้าน่ะ
อืม
หลายังจำได้เด้ดิ
ไม่ใช่ฝันใช่ไหม
อืม
นี่เนาะ
ลูกอันนี้เรื่องจริง
บ่ของเสียแล้วนะ
จำติดตาเลย
แสดงว่าจำติดตาเลย
โอ้ยจนแกงวกหลังเนาะ
อืม
แม่เลยว่าจะทักเพราะว่าเจ้าของจิตอ่อนจะทักหั่นเนาะ
เออ
เอออีหลาได้ทักบ่อีหลาตาได้ทักบ่
มันแล่นต่ำ ที่แล่นความหัว ห้ามห้ามท่วงห้ามทัก
อีหลาได้ท่วงเขาบ่ตอนมันหาน่ะ
ท่วงหั้นแหล้ว
ว้ายอีหลาอย่าไปท่วงเด้อ
อีแม่ผีตัวนี้ว่าซั่นนะแม่เลยว่าบ่เป็นหยัง
อีแม่ผีตัวนี้วะ
อีหลาว่าอีแม่พี่สิลูก
อืม
บ่ขี่มานำกันโซเลกันมาหั่นล่ะ
อืม
เออ
เพิ่นผู้นี้ก็อยู่จั่งซี้ล่ะแต่บ่โงกแหน่หั่นล่ะ
เห็นทั้งคู่
แม่เลยปลุกโอ๊ย
โอ้ยแสดงว่าคักเติบเลยดังค่ะเนี่ย
ได้ยินเสียงเพิ่นผู้นี้ผวาเลย
โอ
สาว้ใจวิทยาในการรับชม
โอเค
เอา
เป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะเนาะ
โชว์ตัวเลขอีกสักรอบนะครับ
ยังลูกพี่
เอาเอาท้ายคลิปเนาะ
จ้ะ
ครับผมเอาแคปหน้าจอไว้นะครับ
อืม โอ้ค่ะพี่น้อง
สองเก้าสี่เก้าศูนย์
มึงหันหน้าเข้า เอฟ ซี
ครับ
ค่ะเอฟ
อืม
ซี ก็คิดถึงน้องต้านะคะ
เอฟ ซีคิดถึงค่ะสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะก่อน
ข้าแต่ไปเจอผีหลอกแล้วบ่มาออกกล้องแก๊กเทีย
สวัสดีค่ะเอฟ ซีก่อนสวัสดีสวยๆ
อยากอาย
คือ
อยาก
วันนั้น
วันเดียวกัน
อาย
ตอน
มากิน
แต่ว่า
ห้าบ่
วันเดียว
ห้าเมื่อกี้เออห้า
อาย